ไม่ใช่
สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้อันสตอมหมายเลข สี่สองหนึ่งสอง นะครับ ฝรั่งโบกมือให้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ผู้โดยสารหนาตาเลยครับ แน่นเลยนะครับ รถธรรมดาที่ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปพิษณุโลก วันนี้ออกตรงเวลานะครับ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ บรรยากาศตอนสายๆที่สถานีกรุงเทพนะครับ วันนี้ครึ้มๆหน่อย ท้องฟ้า สดใสเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ